ก็เสียงปรบมือดังๆต้อนรับสสพิบูลรัชกิจประการ
รู้ไหมครับ ทำไมผมอายุหกสิบสองแล้วผมยังเดินสู้เด็กสามสิบกว่าสบายสบาย พี่น้องรู้ไหมครับ ใจครับใจใจ ใจที่รักพี่น้องใจที่ห่วงพี่น้องว่าพี่น้องจะเดือดร้อนอย่างไร ถ้าผมไม่เดินพบปะพี่น้องผมจะรู้ไหมว่าพี่น้องเดือดร้อนพี่น้องมีปัญหา นี่คือความตั้งใจของผมว่าเลือกผมเข้าไปแล้ว ท่านต้องใช้ให้คุ้ม ผมปราศรัยมาหกเจ็ดครั้งเนี่ยผมไม่เคยโจมตีใครเลย พี่น้องครับมันแข่งกันที่สมองครับมันแข่งกันที่วิชั่นหรือวิสัยทัศน์ครับพี่น้องเราแข่งกันตรงนี้ผมเคยนะครับต่อว่าพี่ชายผมคนนี้ว่าทำไม ท่านรัฐมนตรีทำภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ทำไมท่านรัฐมนตรีไม่ทำสตูลแซนด์บ็อกซ์บ้าง ผมสงสาร ผู้ประกอบการพี่น้องที่เกาะลีเปะที่เกาะตะลูเตาที่เกาะอาดังที่เกาะบูโหลนและสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสตูลว่าทำไมลืมคนสตูลหรือท่านรัฐมนตรีตอบว่าก็อยากจะทำสตูลแซนด์บ็อกซ์มั่งแต่สตูลไม่มีสนามบิน ผมบอกว่าไม่ใช่สตูลมีสนามบินแต่สนามบินเอาไว้แข่งว่าว เอาไว้แข่งว่าว วันนี้จังหวัดสตูลได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ในการที่จะศึกษา สิ่งแวดล้อมและความเป็นไปได้ในการสร้างสนามบินพี่น้องรู้ไหมครับ ทุกคนหาเสียงหมดว่า ถ้าเลือกผมผมจะสร้างสะพานสตูลเปอริส แต่พอหาเสียงเสร็จไม่มีใครติดตาม แต่ผมหาเสียงว่าผมจะสร้างสะพานสตูลเปอริส ผมติดตามตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนผมหมดวาระ เมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมามีการประชุมเรื่องสะพานที่โรงแรมสินเกียรติ คราวนี้มีตัวแทนอย่างไม่เป็นทางการของประเทศมาเลเซีย มาท่านหกเจ็ดท่านได้คุยกับตัวแทนอย่างไม่เป็นทางการของประเทศมาเลเซียว่า อยู่จะเอาไหม สะพานสตูลปริตที่ประเทศไทยสร้างให้เพื่อความเจริญของคนพี่น้องชาวจังหวัดสตูล ผมคุยกับทีมงานของเขาว่า ถ้า ประเทศมาเลเซียโดยรัฐปริตไม่เอาอีกสมัยหน้าก็คงจะไม่มีการศึกษาแล้วเพราะเราศึกษามาสามครั้งครั้งนี้ครั้งที่สามครั้งที่สามเนี่ยผมได้ไปผลักดันประสานให้มีงบประมาณมาศึกษาเนี่ยใช้เวลาหลายปีเพราะว่าสภาพัฒน์เอ่ยนะครับหรือสำนักงบประมาณเขาบอกไม่คุ้มผม มีอารมณ์เหมือนกันเวลาประชุมกับข้าราชการที่เขาบอกว่าสร้างทำไมสะพานสตูลปริตไม่คุ้ม ผมบอกไม่คุ้มยังไง คุณเอาอะไรมาคิดคุณมาคิดแทนพี่น้องคนสตูลไม่ได้ คุณคิดแทนพี่น้องคนสตูลไม่ได้ ผมพูดในที่ประชุมในห้องประชุมของกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐว่า คสมกรถรถเมล์ของกรุงเทพขาดทุนเป็นแสนล้าน นะครับรถไฟสายสีเขียวสายสีแดงสายสีส้ม เอาที่สายสีเขียวขาดทุนสี่ถึงหมื่นห้าหมื่นล้าน คุ้มไหมครับ คุ้มไหมครับ คุ้มข้างครับ แต่แค่สะพานสตูลบริษให้พี่น้องชาวจังหวัดสตูลแค่หมื่นกว่าล้าน ท่านยังบอกไม่คุ้มผมบอกว่าคนสตูลไม่ใช่ได้สะพานสตูลบริษได้จังหวัดสตูลอย่างเดียวมันต่อยอดไปถึงตรังกระบี่พังงาภูเก็ตและระนองต่อถึงกรุงเทพท่านอธิบดี นะฮะหลายๆกระทรวงที่มาประชุมวันนี้ ผมขอพูดในฐานะสส จังหวัดสตูลสักครั้งว่าผมขอเห็นแก่ตัวเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดสตูลสักครั้งครับ ถ้าไม่เจอสส แบบผมผมก็คิดว่าสตูลก็เหมือนเดิม เคยอภิปรายในสภาในเรื่องของ คมนาคมด้านฝั่งอันดามันไปถึงด้านฝั่งอ่าวไทยผมบอกว่าถ้าสะพานสตูลปริตสามารถสร้างได้ในเอาอนาคตข้างหน้าผมบอกว่าเส้นเส้นทางสายไหม จากประเทศจีนมาลาว วันนี้ประเทศลาวมีรถไฟความเร็วสูง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะต่อจากประเทศลาวมาทางอีสานมาทางภาคกลางและก็ลงทางใต้ ก็ต้องไปประจบที่จังหวัดสงขลาอีก พี่น้องครับ สสของท่านยังยังปล่อยให้อย่างนี้ สตูลก็ยังอยู่เหมือนเดิม ผมบอกว่าเป็นไปได้ไหม ถ้าสะพานสตูลปริตสร้างเสร็จเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะศึกษาเรื่องของรถไฟจากประเทศสิงคโปร์มายะโฮแล้วลัดเข้ามาทางรัฐปริตผ่านเข้ามาจังหวัดสตูล ถ้าเป็นไปได้ช่วยคิดให้ผมช่วยทำให้สตูลมันเกิดความเจริญสักทีหนึ่ง พี่น้องครับวันนี้เราได้ งบในการศึกษาสะพานสตูลบริษเราได้งบในการศึกษาของเอ่อสนามบินจริงๆนะสนามบินจริงๆต้องบอกว่าจริงๆนะไม่ใช่เอาไปแข่งว่าว พี่น้องครับ สองสามโครงการที่ผมพูดมาเนี่ยในอนาคต ผมก็คุยกับทางท่านอธิบดีกรมทางหลวงว่าท่านอธิบดีเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะเจาะอุโมงค์ จากสามแยกควนกะหลง ไปโผล่ที่คลองแงะ ถ้าเป็นไปได้ ช่วยศึกษา ช่วย พัฒนาตรงนี้สักหน่อย พี่น้องครับ ถ้าโครงการนี้เกิดพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีญาติอยู่ที่จังหวัดสตูลพี่น้องชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์ที่มาจากด่านนอกจะมาเที่ยวจังหวัดสตูลไม่ต้องไปผ่านสี่แยกคูหา ตรงมาทางคลองแงะผ่านเข้าสตูลได้เลยครับพี่น้อง โกแพก็ไม่น้อยหน้า เอ้ยโกโตคิดอย่างนี้ผมคิดมั่ง โกแพบอกว่าผมขอเจาะอุโมงค์ศึกษาเจาะอุโมงค์จาก มะนังไปป่าบอนได้ไหมเพื่อให้พี่น้องจาก นครศรีธรรมราชเข้าพัทลุงและมาตรงที่ป่าบอนเข้าเข้าจังหวัดสตูลโดยโดยที่ไม่ต้องผ่านไปทางสาย จังหวัดตรัง นโยบายต่างๆที่พรรคภูมิใจไทยได้เสนอมาได้แถลงมานั้นเป็นการช่วยเหลือพี่น้องทั้งนั้นเลย ฉะนั้น วันนี้ครับพี่น้อง ผมเลยบอกว่าท่านเลือกผู้แทนที่เข้าไปทำงานท่านเลือกผู้แทนที่ทำหน้าที่แทนท่านท่านเลือกผู้แทนที่ใช้เขาได้ไม่ใช่เลือกผู้แทนมาเป็นเจ้า พี่น้องครับ ให้ท่านตัดสินใจนะครับว่าสี่ปีมาครั้งกับสี่ปีอยู่กับท่านทุกครั้งท่านเลือกเอาเองนะครับ นิสัยผมถามพี่ชายได้ว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมาและพูดคำไหนคำนั้นพูดจริงทำจริงพูดแล้วทำครับพี่น้อง